หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
อ้าวสวัสดีครับเพื่อนๆดูสิบ้านเราน้ำท่วมมาบิงไบ
ใช่
เฮ้ย ดูนี่
บ้านย่าเราน้ำท่วม
ใช่บ้านเราหลังนั้นน่ะ เราจะเข้าบ้านยังไงอ่ะเมื่อก่อนตรงนี้เป็นถนนนะ
ใช่
ใช่ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นถนน น้ำขึ้นเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่
เราจะเข้าบ้านยังไงดี น้องไบร์ทเราลุยไปดีไหม
ไม่ดีอ่ะ
น้ำอาจจะลึกใช่ไหม
ใช่
ถ้าน้ำลึกก็อาจจะเป็นอันตราย ไม่กิฟเราจะเข้ายังไงกันดีอ่ะเขาไม่มีเรือมารับอ่ะ
เข้าไม่ได้เลยเหรอ
ใช่ เอ๊ะไม่กิฟคิดนานจัง
เดี๋ยวมาเดี๋ยวไป
แม่คิดออกแล้
ฮะ
ว
ไม่กิฟมีตัวช่วยเหรอ
แม่เคยซื้อของมา มันน่าจะช่วยเราได้นะ
มีอะไรอ่ะ
นี่เลย
เฮ้ยไม่กิฟมีแพยางมา
แพยางอินเทค
เหรออันนี้เราจะช่วยได้เหรอ
บิงไบน่าจะนั่งไปได้นะ
ให้บิ๊กไบค์นั่งแพยางนี้ไปหูแพยางนี้มันนอนได้ด้วยนะ
ใช
ช่วยด้ว่ ยช่วยด้วย
อ้าวไม่กิฟคนนั้นเดินลุยไปแล้วอ่ะ <laughs> เฮ้ยมันเดินลุยได้อ่ะคนนั้นเดินลุยไป
ช่วยด้วย
เราจะลุยไปแบบเขาไหมอ่ะ
เด็กน่าจะไม่รอดนะ
อ๋อแต่ว่าเรามีเด็กใช่ไหม
แม่หนูเอาแพยาง
หนูจะขึ้นแพยางเหรอ โอเคโอเคไม่กิฟแกะเลยแกะเลย
เคได้เดี๋ยวแม่เป่าให้เลย
ไม่กิฟเป่าเลย เย้ได้แล้วแพยางของเรา แม่กิฟเอาแพยางลงน้ำเลย
ไป
ไปลงน้ำลึกๆหน่อยแม่กิฟ ตรงนี้เราต้องลุยไปก่อนนะตรงนี้มันตื้น
ว้าว
แหละค่อยๆลุยไป
เดินได้อยู่
ตรงนี้ยังเดินได้อยู่ใช่ไหมไบร์ท บิงไปไหวไหมลูก ค่อยๆไปลูก กล้าไหม หนูใจถึงเลยนี่ไงแพยางเริ่มลอยน้ำแล้ว เราลากแพไป ปึ๊บนี่ไง
เอาตรงที่ลึกๆเลยพ่อ
ใช่เราตรงนี้เราเดินได้เราเอา
โอ้ตรงนี้เดินได้เลยอะ
ไม้จับแพยางไปด้วยไม่ต้องจับกางเกง ไปลูกไป ตรงนี้เดินได้อยู่ ถ้าน้ำถึงหัวเข่าอ่ะเราค่อยขึ้นแพยาง ไบร์ทอยู่เฉยๆก่อน
ไปไม่หยุดสักที
เราจะเอาน้องบิงขึ้นไปก่อนเลยคนหนึ่ง
ว้าว
บิงสู้สู้
บิงขึ้นแล้ว โอเคกอดดีๆนะลูก
ไปเลย
ไป
ให้มันถึงหัวเข่าไปก่อน
ถ้ามันถึงหัวเข่าไบร์ทก็ขึ้นเลยนะ
ถึงเริ่มลึกแล้ว
แม่กิฟหรือว่าแพนี้มันนั่งได้ทีละคนน่ะ
สองอ่ะบิงหัดหน้าหัดสมาธิตรงนี้ได้แล้วแหละ
ได้แล้วได้แล้วบิงนั่งขัดสมาธิน้ำเริ่มลึกแล้วเดี๋ยวให้พี่ไบร์ทขึ้นมั่ง
เก็บขานั่งเก็บขา อ่ะพี่ไบร์ทมา
อ่ะพี่ไบร์ทขึ้น
เดี๋ยวพี่ไบร์ทอย่าเพิ่ง
ไปน้ำเริ่มลึกแล้ว อึ๊บ
ไปมานั่งข้างในในหน่อย
ไม่ใช่แม่กิฟอุ้มแบบนี้ไม่ได้
แบงค์จ้ะ
เดี๋ยวพ่ออุ้มให้แม่กิฟ ไปเดี๋ยวพ่อพาไป โอเค เรือเราไปได้นะเนี่ยลำนี้แม่กิฟซื้อมาได้ใช้ประโยชน์เลยอะ
ไปนะอยู่นี่ ไปอยู่ในที่สุด อะไรนะแม่
น้ำมันลด
เด็กๆเสี่ยวไหม
ไป
หรือว่าชอบแบบนี้ ไปเข้าบ้านเราเลย
อยากพายเรือ ย่า
เฮ้ยตรงนี้เริ่มตื้นแล้ว เฮ้ยเฮ้ยยืนได้ยังไบถึงแล้ว
ตัวเปียกเลย
ตุดเปียก
เปียกเหรอ
ใช่ตอนไม่เก็บอุ้มอ่ะน้ำมันเข้าไปนิดนึง ไปเร็วเข้าบ้านก่อนเข้าบ้าน ไปอุ้ยน้องบิง ข้างในบ้านน่ะน้ำยังไม่ท่วม โหตรงนี้ยังไม่มีน้ำนะแล้วถ้าข้างหลังบ้านมีน้ำยัง โหข้างหลังบ้านมีน้ำแล้วบิงไบมาดูนี่ บิงเจออะไร ไหนไปดูสิ บิงเจออะไรบางอย่างค่อยๆไดระวังลื่น เฮ้ยตรงนี้ก็ท่วมเหรอ
ไม่กระท่วม
ตรงนี้มีเรือมาด้วยอ่ะ เฮ้ย พวกเราน้ำท่วมเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ดูสิ ไม่มีปลาด้วย
ไหนอุ้ยบอสเจอปลาจริงๆนี่ไง ปลาตัวเล็ก นี่พวกเรา ปลาหางนกยูงบ้านใครหลุดมา เห็นเปล่าเอาที่ตักมาที่
ไม่มี
ที่ตักอยู่ไหนบอสไปหยิบมา
พ่อแบงค์มันจะไปบ้านเนินแล้ว
โหเราเจอปลาเต็มเลย
พ่อ
ว่าไงลูก
สามมันนะ
สงสารว่าเราต้องตักไง น้องไบร์ทเจอแล้วเจอที่ตักแล้วไบร์ทจะช่วยปลาหางนกยูง
มันอยู่ไหนแล้วอ่ะพ่อ
ไหนอยู่เปล่า ปลาหางนกยูง
พ่อหนูอยู่ไหนอ่ะ เข้าบ้านแล้วมั้ง
นี่ไงนี่ไงอยู่ตรงนี้
เฮ้ย ไหน
มาพ่อช่วยตัก
ระวังมันไป
โหมันไปแอบอยู่ใต้เรือ